สวัสดีครับ วันวันนี้มารีวิวปืนยิงหนังสติ๊ก รุ่นมินิสแตนเลสนะครับ เที่ยวนี้มาสีแดงด้วยนะครับ สีแดงด้วยนะครับช่วงนี้ช่วงนี้สินค้ามายากครับโควิดนี่ติดอยู่เวียดนามเป็นเดือนเลยครับ มีสีแดงห้าตัวเองนะครับ แล้วก็สีดำนะฮะเที่ยวนี้มีแถมยางยิงสองชุดนะฮะยิงยิงปลาหนึ่งชุด ยิงนกสองชุดนะฮะยิงนกแปดแรงหนึ่งหนึ่งชุดสี่แรงหนึ่งหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ลูกดอกสามอัน ลูกกระสุนหนึ่งร้อยนัด เลเซอร์พร้อมถ่าน สามก้อนนะครับ นี่ก็เครื่องมืออยู่ในนี้นะครับ เที่ยวนี้ขาย สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีถึงบ้านนะครับ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ จากหัวถึง ไกปืน ห้าสิบเก้าเซนติเมตร ฮะจากหัวถึงไกปืนห้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ ถึงปลายเจ็ดสิบ เก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับอืมโอเคนะครับ ขอบคุณครับ